ซุมเจ้าเคยตั้ง GPS แล้วมันพาหลงเข้าป่าเข้าดอนไปทั่วไปทีปบ่ มีเส้นทางที่เร็วกว่า ว่าซั่น หาเว้า หาลางเทื่อพู้น ไกลกว่าเก่าอีก เว้ามาแล้วก็สูนสูน ครูชุนี่เพิ่นเป็นครู คศ. 3 สอนอยู่โรงเรียนทางหนองบัวลำภูพู้นละ ลาวเป็นคนขอนแก่น แต่ว่าไปบรรจุอยู่หนองบัวลำภูมาเป็น 10 ปีแล้ว โรงเรียนเพิ่นเป็นโรงเรียนประจำอำเภอ โรงเรียนประถมดอก ครูนี่บ่ได้มีหน้าที่ในการสอนนักเรียนอย่างเดียวเด้ งานราษฎร์งานหลวงก็ต้องเฮ็ด งานชุมชนนี่ขาดบ่ได้ เขาเอิ้นว่าบวร บ้าน วัด โรงเรียน บัดนี้ทางโรงเรียนเพิ่นพวมสิจัดผ้าป่าการศึกษา ก่อนที่โรงเรียนสิปิดเทอม มันเป็นช่วงเดือนมีนาคมเนาะ อากาศก็ฮ้อนฮ้อน เพิ่นก็ได้รับมอบหมายให้ไปเรี่ยรายเงินจากไทบ้าน พอดีเขามีตลาดนัดอยู่บ้านนั่นบ้านนี่เด้ หือ บ้านนี่มันอยู่หม่องใดวะ ครูชุคิด ด้วยความที่เพิ่นเป็นคนต่างถิ่น บ่ได้ออกไปทางใด นอกจากบ้านเช่ากับโรงเรียน มันก็อยู่ในเมืองเนาะ ว่าขี่ออกนอกเส้นทางแหน่ก็สิแม่นไปตลาดอยู่เลาะบ้านนั่นละ น้องเบน ฮู้จักตลาดนี่บ่ ครูชุหันไปถามครูเบน ได้รับคำสั่งไปเป็นหมู่กันอีกคนหนึ่ง เหลียวเบิ่งแผนที่บอกพิกัด ว่าห่างออกไปอีก 20 กิโลว่าซั่น พี่ชุ หนูก็คนต่างถิ่นคือกัน บ่ฮู้นำดอก ครูเบนว่า พากันประดิษฐ์กล่องรับบริจาค แล้วก็เตรียมข้าวของทั้งไมค์เคลื่อนที่แล้ว พากันขึ้นรถ เอารถครูชุนี่ล่ะไป มันเป็นรถ SUV แบบครอบครัวเด้ หัวตะออกมาได้บ่ทันพอ 2 ปี ผ่อนก็อีกตั้งว่าหลายงวดจั่งสิเบิด ครูก็พากันไปหนี้ย้อนจั่งซี้ล่ะโลด พอฮอดบ่าย 3:20 ออดโรงเรียนก็ดังแกร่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 ง ปล่อยเด็กน้อยกลับบ้านเบิดแล้ว เพิ่นก็พากันออกเดินทาง ตั้ง GPS ตามชื่อตลาดที่ ผอ. บอกมา ไปดีมาดีเด้อ เสียงหมู่ครูซุมหนึ่งฮ้องมาใส่ เพิ่นก็ได้รับมอบหมายไปหม่องอื่นคือกัน อีก 200 เมตร เลี้ยวซ้าย ตรงไปอีก 2 กิโลเมตร เสียงอีจีมันบอก เพิ่นก็พากันขี่นำทางมาเรื่อยๆ จากที่เป็นถนนสองเลน ก็กลายเป็นถนนเลนเดียว เป็นแบบสวนกันแคบๆ หึ มันคือพาเฮามามั่วแท้ล่ะพี่ ครูเบนว่า คราวหนึ่งเสียงอีจีก็บอก ขับตรงไปอีก 300 เมตร เลี้ยวซ้าย งงกว่าเก่า มันกลายเป็นเลี้ยวเข้าถนนขี้หินแห่ ขี้ดินไงกบ เฮียนคนแทบสิบ่มี มีตั้งแต่ทุ่งนา มันสิพาเฮาไปฮอดไสนี่ล่ะพี่ มันบ่แม่นเด้น้อ เบิ่งในแผนที่มันคือยังอยู่ในเมืองอยู่ตลาดนี่น่ะ ครูเบนจ่มไปนำทาง พี่ก็บ่เคยมา โตก็บ่เคยมา สิไปถามผู้ใดแล้ว ก็สิต้องไปตามนี่ละ ไปไป ครูชุบอกหมู่ ขับต่อไปอีกเรื่อยๆ มันบอกให้เลี้ยวขวา มันเป็นหนทางน้อยๆแคบๆ คือยังทางเข้านาคนจั่งซี้แหม ก็ต้องเชื่อมันเนาะ รถเพิ่นก็เป็นแบบโหลดต่ำพร้อม ถนนก็เป็นแคบๆ ตีวงเลี้ยวก็บ่มุม เป็นตาตกร่องแท้วะ ว่าซั่น ก็ให้ครูเบนแล้วลงมาโบกให้ เพิ่นขับรถบ่ทันได้แข็งปานใดเด้ ย้อนเคยขับตั้งแต่อยู่ในเมือง พอมาพ้อสภาพถนนบ้านนอกก็จอดคือกันล่ะคน เพิ่นก็ยึกกะยักอยู่ซั่นแหล้ว โดนเติบจั่งเลี้ยวได้ ครูเบนก็กลับขึ้นรถค่อยๆขับออกไป พี่ชุ หนูว่ามันบ่แม่นแล้วเด้นี่ มันเป็นทางตัน ครูเบนว่า ครูชุเพิ่นก็คาตั้งแต่จ้องถนนแคบๆ ย้านมันตกท้องร่องข้างทาง ก็เลยบ่ได้สนใจข้างหน้าว่าเป็นจั่งใดแน่ เงยหน้าขึ้นมันผัดเป็นเถียงนาคน เล้าไก่ตั้งเทอเลออยู่ มีต้นบักม่วงกับสาน้ำ มันเป็นทางเข้านาคนอีหลี ได้ยินตั้งแต่เสียง กลับรถ ว่าซั่น ฮึ อีจีมึง มึงพากูมาหยังน้อ ครูชุจ่มในใจ สิกลับรถก็สิกลับจั่งใดแหล้ว ถนนแคบกะด้อกะเดี้ยเนาะ ก็สิแม่นเจ้าของนาเขาบ่ได้มีรถใหญ่ เขาก็มีแต่มอเตอร์ไซค์ซื่อๆ เขาก็เฮ็ดทางลงน้อยๆเนาะ เฮ็ดจั่งใดล่ะบาดนี่ ก็ถอยนั่นแหล้ว ขนาดเลี้ยวทางแคบๆก็ยังยากอยู่ นี่ต้องมาขับถอยหลังอีก ไคแน่ว่าเพิ่นมีกล้องหลัง เสียงมันก็ดังตี๊ดตี๊ดเตือน เพิ่นก็แนมจอแสดงผล แต่ว่าขับถอยอยู่ดีๆ ระบบมันก็แจ้งเตือนตี๊ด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  แปลว่ามันมีแนวอยู่ข้างหลังพวมสิชนแล้ว เพิ่นก็เหยียบเบรกเอียด ไคแน่ว่ามันเป็นเกียร์ออโต้ ถ้าเป็นเกียร์กระปุกนี่มึงเอ้ย แม่นหยังล่ะครูเบน มันคือบ่มีหยังอยู่หน้าจอ ครูชุว่า เทิงหน้าจอนี่มันเป็นโล่งเลยเด้ มันคือแปลกแท้วะ ว่าซั่นครูชุว่า แต่ว่าอยู่ดีๆ แอร์ก็บ่เย็นคือกัน ฮ้อนบัดนี้ ครูเบนก็เปิดประตูลงไปเบิ่ง แล้วก็แล่นกลับคืนมา ปิดประตูดังตึ้ม ย้อนข้างนอกมันบ่าย 4 โมงก็สิฮ้อนแฮงซะใดบุ บ่มีหยังเด้อล่ะพี่ โล่งเลย ครูเบนว่า หอบหายใจแหกแหกแหก กลืนน้ำลายเอียก ฮ้อนติน้องเบน น้ำอยู่ข้างประตูเด้อ กินได้เลย ครูชุบอก เพิ่นเอาขวดน้ำยัดใส่ข้างฝาประตู คราวหนึ่งเสียงอีจีมันก็หมุนดังตรึง คืออย่างมันเปลี่ยนเส้นทาง ครูชุเพิ่นก็ถอยไปเรื่อยๆ จนมาฮอดทางเข้า ครูเบนก็ลงมาโบกรถให้อีก พอออกมาได้ อวยหัวไปทางเก่า อีจีมันก็บอกตรงไปอีก 200 เมตร เอาละ ได้มาขนาดนี้แล้วก็ต้องไปต่อ เพิ่นก็ขี่มาได้อีก ได้ยินแต่เสียงมันบอกว่า อีก 10 เมตรเลี้ยวขวา แปสิเลี้ยวนำบ่ทัน เฮ้ย มึงก็บอกจ้อๆ เนาะ ว่าซั่นครูชุจ่ม ฮึ มันคือมีแต่ป่าอ้อยล่ะพี่ชุ ครูเบนเหลียวหน้าเหลียวหลัง ขี่เข้ามาเรื่อยๆ อ้อยมันก็ใหญ่เต็มที่เนาะ มันสูงเด้ เดือนมีนาคมมันก็ฮอดยามตัดอ้อย สองข้างทางมีตั้งแต่ป่าอ้อย ถนนก็เป็นแคบๆ ออดหลอดไป อีจีมันก็บ่เว้าบ่ปากหยัง จักว่าไปถูกไปผิด บูไปทั่วทีป ขี่มาแปสิ 10 นาที ก็ยังบ่ทันได้ฮอดซอดไสอยู่ น้องเบน มันคือมีแต่ป่าอ้อยแท้ ครูชุถามหมู่ หนูก็บ่ฮู้คือกัน เดี๋ยวหนูลองโทรหาครูแชทเบิ่ง ว่าซั่น ครูเบนก็ยกโทรศัพท์เจ้าของขึ้นมา กดเบอร์โทรครูอยู่โรงเรียนนำกันนั่นละ สิถามทาง แต่ว่าสองสาวก็ต้องเหลียวเบิ่งหน้ากัน พี่ชุ บ่มีสัญญาณ เสียงครูเบนว่า หือ กลางป่าอ้อยแบบนี้ บ่มีสัญญาณวะนี่แหม เอาจั่งใดล่ะบาดนี้ กะส่ำพออีจีมันบ่ปากบ่ติงล่ะแหม บ่เป็นหยัง ขี่ไปอีกจักหน่อยหาเทื่อพ้อคนตัดอ้อย ว่าซั่นครูชุว่า เพิ่นก็ขี่มานำทางเรื่อยๆ ก็บ่พ้อคนจักคน อากาศในรถมันก็แฮ่งอึดอัด ทั้งๆ ที่รถก็ใหม่ๆ หรือว่าความวิตกกังวลเฮ็ดให้เฮาฮ้อนวะ ครูชุคิดในใจ ขี่ผ่านทางแยกมาก็หลายหม่อง จักเลี้ยวหม่องใดบ่เลี้ยวหม่องใดแล้ว คราวหนึ่งเพิ่นก็เริ่มเห็นควันไฟดำๆ ลอยขึ้นเทิงฟ้า พี่ชุ พี่ชุ ข้างหน้ามีคนแท้ๆ ไป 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 เหลียวเบิ่งท้องฟ้าดำขึ้น ดำขึ้น ควันก็หลายขึ้นคือกัน เขาคือจูดอ้อยตะเว็นแท้ ทางการก็คือประกาศห้ามบ่ให้เผาอ้อย ปัญหา PM 2.5 นี่ก็หลายอยู่เด้ ครูเบนจ่ม อยู่ข้างหน้ามันมีรถมอเตอร์ไซค์แอบอยู่สองคัน เห็นคนยืนอยู่หั่นหว่างสี่คนนี่ละ สิเป็นซุมมาเผาอ้อยซะใดบุเบิ่งทรง ย้อนว่าเพิ่นพากันยืนอยู่ใกล้แปลงหม่องที่เพิ่นเผานั่นล่ะ ขี่รถไปพวมสิฮอด ครูชุก็ชะลอรถ คนเผาอ้อยแต่ละคนก็ใส่เสื้อแขนยาวใส่อีโม่งคลุมหน้าเบิดเด้ เขาเห็นรถเก๋งแล่นเข้ามาจอดก็พากันหันมาเบิ่ง พอครูชุลดกระจกลงเดคอออกไปสิถามทาง มื้อนี้มันปัดเป็นวันจันทร์ เพิ่นก็พากันใส่ชุดตรวจการสีกากี ประดับกระดานบ่าแล้วก็แพรแถบเต็มยศพอดี ครูชุเดคอออกไป ขอโทษค่ะ เว้าได้แค่ส่ำนั้น ซุมคนงานเห็นจั่งซั้นก็พากันออกแล่น พู้นลงท่งลงท่า เข้าป่าอ้อยข้างๆ มิดจัด ฮ่วย เขาพากันแล่นเฮ็ดหยังล่ะพี่ ว่าสิถามทางซื่อๆ แหม ครูเบนว่า งงซั้นแหล้ว อ้อยแต่เพิ่นพวมเผามันก็ลุกโหมขึ้นมาแฮงเด้บาดนี้ มันก็ลามออกลามออก ไฟก็แดงจึ่งขึ่ง ควันนี่ขโมงโฉงเฉง ลมตีหอบลงมา พัดเข้ามาในรถพอดี ครูสองคนพากันสมัครฟ้าวปิดกระจกอย่างไว เอาจั่งใดดีล่ะ มาฮอดป่านนี้แล้ว สิไปข้างหน้าก็มีแต่ไฟ สิกลับข้างหลังก็บ่มีความหวัง ครูชุก็ตัดสินใจขับรถไปข้างหน้า ฝ่าไฟฮ้อนๆ ฝ่าควันออกไป อากาศในรถว่าฮ้อนอยู่แล้ว มาพ้อเขาเผาอ้อยแฮงหนัก พอม้มหม่องเขาเผาอ้อยแล้วก็ไคแน่ ขี่มาอีกคราวหนึ่งก็สุดเขตป่าอ้อยพอดี เหลียวเห็นหนทางแดง อยู่ดีๆ อีจีก็เว้าขึ้น เลี้ยวซ้าย สองสาวพากันตื่นยึบ ฮึ บัดมึงสิมามึงก็มาเนาะ เพิ่นพากันจ่ม ขี่ขึ้นทางลาดยางเด้บาดนี้ เออ ไคแน่ พอเหลียวเห็นบ้านคนแล้วล่ะ มันก็บอกให้เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา เลี้ยวนำมันไป นั่นๆ พี่ มีตลาดอยู่ข้างหน้านั่น ครูเบนดีใจว่าเจ้าของมาฮอดหม่องแล้ว อีก 50 เมตร จุดหมายของคุณจะอยู่ด้านซ้าย พอพวมสิหาหม่องจอดเหมาะๆ เห็นแต่เครื่องรถดับพึบ ฮึ แม่นหยังอีกน้อ ว่าซั่น ครูชุก็ปล่อยเกียร์ว่าง พยายามติดเครื่อง มันก็มิดซีรี เหลียวเบิ่งหน้าปัด เกความฮ้อนขึ้นขีดสุด เห็นแต่ควันขาวๆ ค่อยๆ ลอยขึ้นจากกระโปรงหน้ารถ จากนั้นมันก็ปรึบฟู พวยพุ่งขึ้นอย่างเต็มที่ หม้อน้ำแตก ผู้หญิงขับรถเนาะ บ่ฮู้วิธีดูแลรถ ความฮ้อนขึ้นเพิ่นก็บ่เบิ่ง เฮ็ดจั่งใดล่ะบาดนี้ จอดขวางทางรถคันอื่นเขาอีกต่างหาก ไทบ้านเขาเห็นว่าเป็นครูผู้หญิงเขาก็เลยอีโตนซาดซะใดบุ ก็พากันซอยลากรถลาวไปข้างทาง เหลียวเบิ่งนาฬิกา 5 โมงแลงแล้ว ฮะ แสดงว่าเพิ่นพากันเสียเวลาอยู่นำทางนี่ ชั่วโมงครึ่งเลยติ แค่ 20 กิโลเนี่ยนะ ครูชุก็สูนว่าซั่น สิเฮ็ดจั่งใดแล้ว หน้าที่มาเรี่ยไรก็ต้องเฮ็ด เป็นห่วงรถเจ้าของก็เป็นห่วง ก็เลยโทรไปหาครูอยู่โรงเรียน ให้เขาติดต่อรถลากมาให้ สิเอารถกลับบ้านพักซะก่อน มื้อลุนจั่งสิเอาเข้าศูนย์ว่าซั่น จากนั้นเพิ่นก็พากันไปเรี่ยไรในตลาด สั่วสิแล้วก็จนว่ามืดเด้ ตลาดเขาก็ปิดแล้ว พ่อค้าแม่ค้าก็พากันเริ่มทยอยเก็บของ ซุมแล้วแล้วก็ขับรถออกไป แต่ว่ารถที่สิมาลากลาวนี่ก็บ่ทันมาจักเทื่อ ขนของเข้าไปเก็บในรถ บ่ฮู้จักคำสิเฮ็ดก็พากันเข้าไปนั่งถ่าฮ้อนๆ นั่นละ เปิดกระจกไว้ ฝุ่นมันก็หลาย เพิ่นก็เลยเอากระจกขึ้นเคิ่งหนึ่ง บ่ทันโดนได้ยินตั้งแต่เสียงเปี้ยะปะ ก็ดังขึ้นบ่ไกลปานใดดอก แสงแดงๆ ลอยขึ้นมาเทิงฟ้า คนจูดอ้อยอีกแล้ว บ่ทันฮอด 10 นาที หิมะดำก็เริ่มโปรยปราย ทีแรกก็อันเดียวสองอัน จากนั้นก็เพิ่มปริมาณขึ้นเรื่อยๆ จนคือยังมารวมกันแล้วก็ขูลงมาใส่รถเพิ่นคันเดียว ครูชุก็ฟ้าวเอากระจกรถขึ้น ปิดจนหมด สิเปิดพัดลมในรถก็ย้านแบตเตอรี่เบิด ก็นั่งฮ้อนๆ นั่นแหล้ว พวกพ่อค้าแม่ค้าพากันหนีเบิดแล้ว มันก็เป็นโหวงเหวงเด้บาดนี่ ตลาดนัดนี่ เขาก็มักสิจัดอยู่เดิ่นกว้างๆ เลาะนอกบ้านจักหน่อยเนาะ หว่างหั้นก็ยังมีไฟตลาดอยู่เด้ แต่พอตอนนี้มันมืดตึ๊ดตื้อ เฮือนคนก็อยู่ไกลๆ ลิบๆ บ่มีแนวเฮ็ดก็พากันเอาโทรศัพท์ขึ้นมาไถเล่น คราวหนึ่งก็ได้ยินแต่เสียงปึ้ง คือจั่งคนเตะลูกบอลมาถืกฝารถเพิ่น เพิ่นก็เหลียวออกไปข้างนอกก็บ่เห็นหยัง คราวหนึ่งก็ดังปึ้งขึ้นอีก หวนสิเปิดประตูออกไปเบิ่งก็บ่คือ ย้านหาเทื่อเป็นคนบ่ดี เพิ่นก็กดล็อกประตูทันที น้อยเดียวก็ได้ยินเสียงปึ้งอีก แม่นหยังล่ะพี่ ครูเบนสงสัย ครูชุส่ายหัวงึกๆ บ่ฮู้ เพิ่นก็เลยเอาหน้าลองไปแนบกระจกส่องเบิ่ง ก็บ่เห็นหยัง พอเอาหน้าออกรอบนี้ก็ดังปึ้งขึ้นอีก เพิ่นก็เลยลดกระจกลงหน่อยหนึ่ง เดคอออกไปส่อง คือบ่มีหยังวะ อย่าเปิดประตูเด้อพี่ชุ หาเทื่อเป็นคนบ่ดี นั่งฮ้อนๆ อยู่ก็ทนได้ ได้ยินครูเบนว่าจั่งซั้น ครูชุก็ฟ้าวเอากระจกขึ้นทันที สองคนก็นั่งในรถปิดตาย มันก็ฮ้อนอึดอัด เหี่ยก็ออก กระจกรถเพิ่นก็ติดฟิล์มดำจนว่ามืดอยู่แล้ว แฮ่งมีฝ้าขึ้นอีก แฮ่งเหลียวบ่เห็นหยัง จังหวะหนึ่งครูเบนก็เลยหันมาทางครูชุ ว่าสิเว้าหยังจักอย่าง แต่ว่าเพิ่นก็เหลือกตาอ้าปาก ครูชุเห็นหมู่เป็นแบบนั้น ก็เลยหันไปตามสายตาครูเบน ว่าเพิ่นเหลียวเบิ่งหยัง เพิ่นก็ตื่นยึบแปลกใจ ย้อนมันมีฮอยขีดอยู่กระจก เป็นรูปฮอยยิ้ม แบบที่ขีดเส้นโค้งแล้วก็มีมุมปาก มีจุดข้างเทิงเป็นตาสองจุด อยู่เทิงกระจกรถข้างเพิ่นพอดี ผู้ใดมาเขียนวะ ครูชุสงสัย มันมาเขียนแต่เหิงวะ เด็กน้อยนักเรียนบ่ว่าซั่น แต่ว่าหว่างหั้นก็คือบ่เห็นหน้าว่าซั่นเด้เพิ่นว่า ถ้ามีคนมาเขียนลาวก็สิต้องเห็นเด้ หรือบ่ซั้นก็ได้ยิน แต่ว่านี่มันผัดมิดจัด เหลียวกลับไปหาครูเบน เห็นลาวหน้าซีดๆ ทรงสีสิฮ้องไห้ ก้มหน้างุดๆ น้องเบนเป็นหยัง บ่สำบายบ่ ครูชุถามหมู่ แต่ว่าครูเบนเอาแต่ก้มหน้า ส่ายหัวบ่ยอมปาก ฮือ เป็นหยังน้อว่าซั่นครูชุว่า เพิ่นก็เริ่มใจคอบ่ดีเด้บาดนี้ นั่งคิด หาเทื่อเป็นคนมาเขียนนี่ มันก็อันตรายอยู่เด้ ถ้าบ่แม่นคนล่ะว่าซั่น คิดได้ส่ำนี้แล้ว เพิ่นก็เอะใจบางอย่าง ลองเอามือไปแตะกระจก ฮูดเบิ่ง มันมีฮอยไอน้ำ นั่นแสดงว่า รูปฮอยยิ้มนี่ มันสิต้องเป็นคนที่เขียนอยู่ในรถนี่ละว่าซั่น แต่ว่าโตเพิ่นก็บ่ได้เขียน โตครูเบนก็บ่ได้เขียน แล้วผู้ใดเขียนวะ ครูชุคิดได้ส่ำนั้นขนคิงลุกเบิดโต หันไปเบิ่งกระจกข้างเจ้าของอีก หัวใจก็หล่นลงไปพู้นสวนนองพู้นน่ะ ย้อนมันมีฮอยเขียนตื่ม เพิ่นก็ลองเอาโทรศัพท์เปิดไฟแยงเบิ่ง 3536 ว้าย นี่มันทะเบียนรถกูนี่หว่า ผู้ใดมาเขียนวะ ครูชุหน้าซีดกว่าเก่า เขียนแบบบ่ได้กลับหน้ากลับหลังอ่าน แสดงว่าคนเขียนสิต้องอยู่ในรถนี่แท้ๆ น้องเบน มันเขียนอีกแล้ว มันเขียนมาจากข้างในนี่ละพี่ว่า ครูชุบอกครูเบน พยายามขยับออกห่างกระจก ไปนั่งเบียดคันเกียร์อยู่พุ้น ครูเบนก็ฮ้องฮือฮือ เอามือปิดหน้า บ่ทันโดนก็เห็นรถคันหนึ่งส่องไฟสาดเข้ามา เพิ่นก็พากันหันไปเบิ่ง รถคันนั้นก็มาจอดหลังเพิ่นพอดี เห็นครูผู้ชายใส่ชุดตรวจการสองคนย่างลงมาจากรถคันนั้น สองสาวฟ้าวแล่นลงรถไปหาหมู่ บ่ต้องท่าให้ถาม เปิดประตูรถได้ก้าวขึ้นไปนั่งทันที จากฮ้อนๆ มาพ้อแอร์เย็นฉ่ำ เพิ่นก็แฮงขนคิงลุก แต่ว่าก็ไคแน่ ครูหมู่เพิ่นสองคนก็เลยขึ้นรถมา ย้อนหิมะดำมันพันได้เซาเนาะ แต่ว่าก็จางลงแน่แล้วละ มีหยังกันนี่ คือทรงสีตื่นๆ หมู่ถาม สองสาวบ่มีผู้ใดปาก เอาแต่ส่ายหัวงึกๆๆๆ บอกว่ากลับบ้านไปก่อนสิเว้าสู่ฟังดอกว่าซั่น พากันนั่งอยู่ในรถถ่าอยู่พักบักใหญ่หนึ่ง หิมะดำเซาแล้ว ก็จัดการต่อสายสลิง ดึงรถคันที่เสีย ครูชุผู้เป็นเจ้าของรถก็สิต้องไปบังคับรถเด้บาดนี้ เพิ่นจะให้ครูเบนไปนั่งเป็นหมู่ ครูเบนก็บ่เอา ก็เลยได้ครูผู้ชายอีกคนหนึ่งไปนั่งแทน ขับนำทางมาคราวเดียวก็ฮอดบ้านพักในตัวเมืองแล้ว ฮึ คือเร็วแท้ แถมบ่ได้ออกไปถนนลูกรังอีกต่างหาก แสดงว่าอีจีมันพาหลงตั๊วนี่ พอมาฮอดบ้านแล้วก็เว้าสู่กันฟัง ตอนที่ตลาดเลิกแล้วนั่งอยู่ในรถ ครูเบนเพิ่นเห็นเงาผู้ชาย เอาหน้ามาแนบกระจกฝั่งคนขับ แล้วก็เอามือวาดรูปฮอยยิ้ม ทีแรกเพิ่นก็คิดว่าคนข้างนอกแกล้ง แต่ว่าเพิ่นผัดเป็นครูวิทยาศาสตร์ก็เลยคิดได้ว่า ฮอยไอน้ำมันอยู่ข้างใน มันบ่ได้อยู่ข้างนอก เพิ่นก็เลยย้าน ส่วนตอนที่มาเขียนตัวเลข เพิ่นก็หันไปเห็นพอดี ผู้ชายผู้เก่านั่นละ เขียนออกมาจากข้างนอก แสดงว่าบัดยามเพิ่นเขียน สิต้องเขียนกลับด้านเด้ คนข้างในจั่งสิเห็นว่าเป็นตัวเลขปกติ พอเขียนแล้วแล้ว ผู้ชายผู้นั้นก็เอาหน้ามาแนบกระจก เลยเฮ็ดให้เหลียวเห็นหน้าชัด ว่าตาเพิ่นเป็นสีขาวเบิดหน่วย แล้วก็ยิ้มจนเห็นผีศพ แต่ว่าตาเพิ่นผัดบ่ยิ้มนำ ครูเบนก็ฟ้าวก้มหน้าอย่างไว ส่วนตอนยามกลางเว็นที่เพิ่นหลงเข้าไปในเถียงนาคน ตอนที่ถอยออกมา แล้วเครื่องมันฮ้องตี๊ดๆนั่น ลาวก็เบิ่งหน้าจอ เห็นขาคน แต่ว่าครูชุนั่นบ่เห็น เพิ่นก็เลยลงมาเบิ่งข้างหลัง เห็นแต่เกิบคีบคู่หนึ่งจอดแลงแง่งอยู่เทิงถนน แล้วเกิบข้างหนึ่งมันผัดติง เพิ่นย้านก็เลยฟ้าวแล่นขึ้นรถ สิบอกครูชุก็บ่กล้าบอก ย้านว่าเพิ่นสิตกใจแล้วก็ตกลงข้างทาง แต่พอถอยออกมาแล้ว เพิ่นก็เลยพยายามเดคอเบิ่งว่าเกิบคู่นั้นยังอยู่บ่ แต่ว่าก็บ่เห็นหยังเลย ผู้ชายผู้นั้นอาจสิเป็นเจ้าของเกิบคู่นั้นก็ได้ ติดรถไปตลาดนำ แล้วพวกที่พากันเผาอ้อยแล่นหนี อาจสิเห็นครูสองคนเป็นเจ้าหน้าที่มาจับ หรือบ่ซั้นก็อาจสิเห็นอย่างอื่นที่มันแปลกๆก็ได้ พอหมู่กลับไปเบิดแล้ว ครูชุเพิ่นก็ย่างมาเลาะเบิ่งรถเจ้าของ เทิงจ่ม ห่ามึงเอ้ย หาเรื่องให้กูต้องเสียเงินอีกแล้วนะมึง ว่าแม่นเดือนนี้สิได้เก็บจักหน่อย ก็ต้องเอามาจ่ายค่าซ่อมมึงน้อ ว่าซั่น แต่อยู่ๆ เพิ่นผัดเหลียวเห็นอิหยังจักอย่างเคลื่อนไหวอยู่เลาะเบาะผู้โดยสาร คือหยังคนนี่ละ เฮ้ย ผู้ใดวะ ลืมล็อกรถติ ว่าซั่น ว่าแม่นลืมล็อกรถแล้วมีคนเข้าไปเล่น เพิ่นก็เลยลองกดรีโมทเบิ่ง ก็ปรากฏว่ามันล็อกอยู่แล้ว คันหอนสิเปิดประตูเข้าไปเบิ่งก็ย้านแนวบ่แม่นคน ก็เลยบ่กล้าเปิด แต่ถ้าบ่เปิด ถ้าเป็นคนอีหลี แล้วไปตายอยู่ในหั้นเด้ ว่าซั่น คิดกลับไปกลับมา ตัดสินใจเปิดรถเบิ่ง บ่มีไผ ว้าย แสดงว่าที่เห็นมันสิเป็นหยังน้อว่าซั่น ฟ้าวล็อกรถ ตึ๊ดๆ พวมสิย่างหนี เห็นแต่รถมันติง คือยังคนเข้าไปเล่นอยู่ข้างในแล้วโยมรถแหม บ่ต้องถาม แล่นเข้าบ้านอย่างไว ขึ้นไปฮอดชั้น 2 เดคอส่องลงมาจากหน้าต่าง บ่เห็นหยังผิดปกติเพิ่นก็นอน พอตกเดิกเพิ่นผัดฝัน ว่าขับรถคันนี้เบิดมื้อเบิดคืน จักไปไสแหน่ ในฝันผัดมีคนนั่งไปนำ แต่ว่าเหลียวบ่เห็นหน้าเด้ เป็นผู้ชายว่าซั่น ตื่นยามมื้อเช้า ผู้ผัวเพิ่นผัดเฮ็ดงานอยู่ไฟแนนซ์รถ ทางขอนแก่นพู้นละ เพิ่นก็มาลากรถไปศูนย์ให้ คืนต่อมาก็ฝันว่าขี่รถคันนี้อีกแล้ว เพิ่นก็เลยโทรไปบอกผัวเพิ่นว่า ให้ซื้อเลขทะเบียนรถแหน่เด้อว่าซั่น เลขเพิ่น 3536 ซื้อ 36 เด้อ เพิ่นบอกผัว เอา 5,000 ว่าซั่น ผัวก็เออ เออ ครูชุนี่เพิ่นก็เฮ็ดงานโรงเรียนไปละ เวลาผ่านไปจนว่ามื้อเลขออก มันออก 36 อีหลี พากันดีใจว่าซั่น ครูเบนถืกแต่ว่าหลายหมื่น ส่วนครูชุฟ้าวโทรไปหาผัวทันที เฮาถืกเลข เฮาถืกเลข 5,000 ว่าซั่น คิดว่าสิเอาเงิน 5,000 มาซอยจ่ายค่าซ่อม แต่ว่าผัวเพิ่นผัดว่า 5,000 อยู่ไสดอก เฮาซื้อไป 50 บาทหนึ่ง ครูชุนี่เข่าอ่อนเลย โอ้ย เขาคือบอกให้เจ้าของซื้อ 5,000 5,000 บ่ได้ยินบ่ ครูชุจ่ม บ่เด้ล่ะ เฮาได้ยินว่า 50 บาท ก็ซื้อ 50 บาทนั่นแหล้ว ว่าซั่นผัวว่า โอ้ย หวังสิรวยทางลัด มันก็บ่ได้ ดวงมันมีส่ำนั้น นี่ล่ะพี่น้อง การพนันบ่เคยพาผู้ใดรวยถาวรดอก ยกเว้นเจ้ามือ มือเฮ็ดรวย หวยเฮ็ดจนเด้อ ท่องคำนี้ไว้ ลองคำนวณเบิ่งเด้อ ตั้งแต่ซื้อมานี่ พากันถืกส่ำที่จ่ายไปจักเทื่อไป เอาเงินไปซื้อเลขซื้อเบอร์มาซื้ออยากซื้อกินสิบ่ดีกว่าบ่ แต่ว่าแอดก็ฝากไว้กับลอตเตอรี่หลายแล้วล่ะวะ ก็ว่าสิไปถอนมาใช้อยู่บัดยามถืก 12 ล้านนั่น แต่ว่าก็บ่รับสมัครพี่น้องป้องปายเด้อ มันเต็มแล้ว <laughs>